Bitcoin ทรงนี้จะ all time high หรือเปล่านะนะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมจะพาไปดูนะครับ แล้วก็จะบอกว่านะครับถ้า all time high ไปแล้วเราต้องควรต้องทำยังไงต่อ หรือจริงๆแล้วทองคำจะไม่ all time high นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะว่าแบบกราฟมันเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับ อ่ะโอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วครับไปพบกับรายการเทรนกราฟนะครับ สวัสดีครับผมผม mixer นะครับกิตธรันนะครับผมพบกับรายการเทรนกราฟเนาะนะครับซึ่งวันนี้นะผมจะพาทุกคนนะครับไปเจาะดูนะครับว่าเฮ้ย กราฟทรงนี้เนี่ยนะครับ Bitcoin เนี่ยนะครับมันจะ all time high จริงๆไหมนะหลายๆคนถามผมมาอีกแล้วนะนะครับจริงๆคำถามนี้เป็นคำถามที่ถามมาบ่อยแล้วกันเนาะนะครับผมก็ เดี๋ยวผมก็จะตอกย้ำให้ฟังแล้วกันเนาะว่าเอาจริงๆนะถ้าเป็นทรงนี้นะครับจากประสบการณ์แล้วนะไม่ควรซื้อแล้วนะ นะครับไม่ควรซื้อแล้วเพราะว่าเขาพร้อมจะเทขายเมื่อไหร่ก็ได้เนาะนะครับ ดูคิดดูง่ายๆแล้วกันครับว่าราคานี้เป็นราคาที่ผมพร้อมจะเทละ นะครับผมรอคนเปิด คำว่ารอคนเปิดนี่คือผมรอเจ้าเทก่อน แล้วผมจะเทพร้อมเขาเพราะว่าเราต้องอาศัยอาศัยการขายเหมือนอ่าคือเอาไงผมเป็นผมไม่สับออเดอร์ของผมไม่สามารถที่จะทุบตลาดได้แล้วกันก็เลยต้องรอนะครับพี่ๆรุ่นพี่เขาเทก่อนแล้วเราค่อยเทตามฉะนั้นลองคิดดูง่ายๆครับว่าการที่ราคามันขึ้นมาถึง ห้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ตอนนี้มันไม่ได้เรื่องบังเอิญนะมันมีคนที่ได้ราคามาตั้งแต่ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน นะครับมาก่อนงั้นแสดงว่าแบบช่วงเวลานี้นะครับจริงๆมันไม่ควรที่จะเข้าซื้อแล้วนะนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะวันนี้นะครับสำหรับคนที่ถือมาแล้วเนี่ยมันไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ อ่ามันสามารถที่จะแบบ all time high ได้จริงๆไหมหรือถ้ามันไม่ all time high แล้วเนี่ยมันจะทำยังไงต่อนะนะครับแล้วก็ไม่เพียงแค่ Bitcoin นะจริงๆแล้วมันมีอีกหลากหลายเหรียญนะครับแล้วก็เอาคอยหลายๆตัวเนี่ย เตรียมพร้อมจะพุ่งมากๆเลยซึ่งมันก็จุดพลุไปแล้วหลายๆตัวแล้วกันเนาะก็มีการ take profit กันออกไปบ้างแล้วเนาะสำหรับใครที่ดอยเหรียญอยู่ก็ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะบางคนนะถ้าถ้าไม่ได้ดอยที่ all time high เนี่ยนะครับนี่ถ้าไม่ดอยที่ high เนี่ยมันก็บางคนอาจจะคืนทุนไปแล้วบางคนอาจจะได้กำไรด้วยซ้ำเนาะนะครับฉะนั้นก็ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกคนต้องเฝ้าระวังนิดนึงแล้วกันเนาะว่าแบบเฮ้ยเหรียญไหนที่มันพุ่งก็กลับไปดูนะครับกระเป๋ากันบ้างว่าเฮ้ยเหรียญอะไรบ้างที่เราซื้อเราไปนั่ง manage ไปนั่ง list หน่อยว่าเราซื้อมาราคาเท่าไหร่ นะครับแล้วเราไอตัว break even นะครับหรือว่าแบบจุดจุดที่มันจะคุ้มทุนหรือว่าจุดที่มันจะคืนทุนเราเนี่ยจุดที่ทำให้เราบวกเนี่ยมันไปเท่าไหร่แล้วจดไว้นิดนึงแล้วก็ตั้ง alert ไว้นิดนึง นะครับเพื่ออัปเดตแล้วกันเนาะ ไหนๆก็เข้ามาอยู่ในวงการคริปโตแล้วก็อยากจะให้อัปเดตกันสักระยะหนึ่งอันนี้คือเป็นความปรารถนาดีนะจาก Mixer นะ นะครับเพราะว่าของผมนะครับก็มีการจัด portfolio นะครับตั้งแต่ ก่อนที่มันจะวิ่งขึ้นมาก่อนนี้แหละนะครับมานั่งดูว่าพอร์ตเราจัดเป็นยังไงบ้างมีการ จุดตัวไหนที่เราสามารถ take profit ได้ผม take ออกไปก่อนแล้วก็เอาเงินตรงนั้นไปช้อน อีกอ่าตัวที่มันสามารถที่จะไปต่อได้แบบนี้เป็นต้นนะก็คือเป็นการโยกเงินจากพอร์ตที่เรามีนี่แหละเราผมไม่ได้ไปผมไม่ได้เติมเงินนะครับเข้าไปเลยนะก็คือเงินในพอร์ตนั่นแหละหมุนวนนะครับหมุนวนเอามาวนเวียนนะครับให้พอร์ตมันโตมากยิ่งขึ้นอ่ะเราไปดูกราฟกันนิดนึงแล้วกันเนาะนะครับพูดกันมาเยอะละนะครับ โอเคไป ตอนนี้ผมก็อยู่กราฟ Bitcoin เนาะนะครับซึ่งเอาจริงๆนะฮะตอนนี้กราฟ Bitcoin เนี่ยผมขอดูกันนะครับมีใครที่เคยเปิด แบบ สามเดือนบ้าง ใครใครเคยเปิดอ่า Bitcoin แบบสามเดือนบ้างนะครับจริงๆแนะนำลองลองใช้ดูนะเราจะเห็นเลยครับว่าแบบ เอออีกสามเดือนเอางี้ผมอยากจะให้ทุกคนได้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 ดูอันนี้นิดนึงแล้วกันนะครับ อ่า โอเคผมเตรียมให้ให้ดูเว็บไซต์นี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู สักครู่นะ อ่าแป๊บนึงนะ หาก่อน โอเคอ่ะตรงนี้ โอเคนะครับอ่ะอย่างตรงนี้ ทุกคนลองดูนะนะครับ Bitcoin Halving Clock เนี่ยตรงเนี้ยนะครับก็คือ เหลืออีกห้าสิบวันซึ่งห้าสิบวันเนี่ยมันประมาณ เดือนกับนิดนิดนึงเนาะนะครับก็ halving ประมาณวันที่สิบเจ็ด April นะครับก็ประมาณสิบเจ็ดก่อนหลังสงกรานต์ ฉะนั้นตอนนี้นะครับสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นะครับก็คืออีกไม่กี่วันนะจะ halving ซึ่งผมลองมานั่งคำนวณดูละนะครับกับระยะเวลาที่มันขึ้นเนี่ย เท่ากับว่าอันเนี้ยหนึ่งเดือนอีกห้าวัน คือ ถ้า Bitcoin ปิด นะครับปิด demand แท่งสามเดือนได้ นะครับปิด demand แท่งสามเดือนได้จริงๆเนี่ยนะครับก็แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะ all time high เหมือนกันนะ นะครับมีโอกาสที่จะ all time high เหมือนกัน แต่ก็คาดการณ์นะครับว่าเออถ้าเป็นทรงนี้เนี่ยนะครับอ่ะตรงเนี้ยอย่างปัจจุบันตรงเนี้ยถ้า Bitcoin ปิดเต็มแท่งจริงๆนะครับปิดเต็มแท่งจริงๆนะ อันนี้คือพูดถึงในกรณีที่ปิดเต็มแท่งจริงๆนะครับ ผมคาดการณ์ไว้ว่า ถ้าสามเดือนปิดเต็มแท่งจริงๆต้องดูนะว่าอีกหนึ่งเดือนกับอีกห้าวันเนี่ยครับมันไปถึงตรงไหนโอเคยกเว้น กรณีก็คือ มันสมมติว่าเอายกตัวอย่างว่าราคามันมันร่วงลงมาก่อนเลย มันจะลงมาที่บริเวณ demand นี้ครับก็คือ สี่หมื่นสองพัน นะครับอันนี้คือกรณีที่แบบอ่ะย้อนกลับลงมาก่อนนะ ถ้าไม่หลุดตรงนี้ครับขึ้นต่อ โอเคนะ แต่โดยส่วนมากนะครับโดยส่วนมากทุกคนดูตรงนี้เห็นไหม ทุกคนเห็นแท่งเทียนนี้ไหม นี่ครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ดูดีกว่า ทุกคนจะได้เห็น อ่าการขึ้นของมันด้วยอ่ะมาดู demand สามเดือนเห็นไหมทุกคนมาดูนี้ เราจะเห็นว่าการวิ่งของเขานะครับ ช่วงที่มันเป็น bull run นะครับหนึ่งแท่งสองแท่งยาวๆเลย แท่งหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แท่งแรกนะ แท่งที่สองนะครับไปเท่าไหร่ดูนะ ปื๊ด ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ตอนเนี้ยทุกคนลองคิดดูแท่งแรกไปละ อันนี้ผมไอ้ช่วงนี้ผมไม่นับนะผมนับช่วงนี้ หนึ่งนี่หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เอง สำหรับผมผมมองว่าณปัจจุบันตอนนี้คริปโตยังไม่เป็น bull run ครับ ยังไม่เป็น bull run โอเคแหละนะครับเราอาจจะมองว่าไอ้ตรงเนี้ยราคามันถูกมันเลยทำให้เปอร์เซ็นต์มันเยอะขึ้นนะครับแต่สำหรับผมณปัจจุบันตอนนี้นะครับรู้สึกว่าคริปโต bull run อันเนี้ยยังไม่ bull ของจริงนะ สำหรับผมนี่คือยังไม่ bull ของจริง งั้นแสดงว่าถ้าเขามันไม่ bull ถ้าเขาไม่ bull ช่วงนี้แล้วเขาจะ bull ช่วงไหนคือมันมีสอง สอง สองข้อสันนิษฐานของผมนะครับก็คือ ราคา Bitcoin ไม่ผ่านชุดนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้แหละยังยังเพราะมันยังไม่ทะลุไง ยังเป็นแผนเดิมคือมันยังไม่ทะลุเลยทำให้ผมมายังมองว่า Bitcoin ถ้ามันยังอยู่บริเวณนี้อยู่มันมีโอกาสย่อ แต่ตรงเนี้ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดข้อสันนิษฐานแล้วกันเนาะ ถ้าไม่ผ่านมันก็ย่อแต่ถ้ามันทะลุ มันมีอีกกรณีหนึ่งครับก็คือทะลุแล้ว ทำ all time high ครับ แต่เป็นการทำ all time high ที่ ทิ้งไส้แบบนี้เลยครับ ทิ้งไส้แบบนี้ ก็คือเอาง่ายๆเลยครับว่าราคาเนี่ยวิ่งอย่างนี้เลย เนี่ยวิ่งปึ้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 งแล้วทำ all time high ฟึบเสียบไส้แล้วย้อนครับ การย้อนตรงนี้ครับจะย้อนไวมากลงแบบเร็วมากๆเลย ภายในระยะเวลาประมาณหนึ่งปีครับเขาจะกลับขึ้นอย่างไวเลยครับอันนี้คืออันนี้คือเคสเคสที่หนึ่งนะ กับเคสที่สองคือที่ผมคิดไว้ก็คือ ราคาย้อนกลับตรงนี้แหละครับ เคสที่สองย้อนกลับตรงนี้มาหาที่ราคาประมาณ สามหมื่น ไอ้ สามหมื่น ดอลลาร์ตอนเนี้ยผมมองอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะเพราะว่าช่วงเอานี้จริงๆนะช่วง สี่หมื่น เนี่ยมันเป็นช่วงที่ ดูแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะผมให้กรอบเนี้ยเป็นกรอบที่แข็งแรงแล้วก็อีกอย่างนึงคือมันเป็นจุดเดียวกันกับบริเวณเนี่ยแนวเนี้ย นะครับ แนว demand ตรงนี้ครับแล้วก็อ่าเป็นแนวแนวรับด้วยตรงเนี้ยที่แข็งแรงนะครับถ้าเทียบกับอดีตแล้วเนี่ยทุกคนลองดูเห็นปะ เนี่ย อันนี้คืออดีตที่เคยเกิดขึ้นเนาะวิ่ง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 เสร็จปุ๊บทุบทุบเลยนะครับเสร็จปุ๊บวิ่งต่อแล้วก็ย่อลงอันเนี้ยคาดการณ์ไว้เป็นประมาณนี้ตอนแรกผมคาดการณ์ไว้ว่าราคามันจะเป็นแบบภาพนี้หรือเปล่า นะครับก็คือวิ่งขึ้นไปแถวๆนี้ แล้วย่อลงมาก่อนนะครับแล้วค่อยวิ่งขึ้นต่อเป็นภาพนี้ไหมก็คือย่อลงมาแล้วก็วิ่งขึ้นต่อนะครับก็มีโอกาสเกิดภาพนี้เหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้ราคามันก็ยังอยู่ในบริเวณของ supply zone นะครับที่ใกล้เคียงกันอยู่เหมือนกัน นะครับกับอีกแบบหนึ่งคือวิ่งทิ้งไส้หลอกเรา เพราะว่า พฤติกรรม ที่มันมีความต่างกันกับปัจจุบันปัจจุบันกับอดีตมันมีความต่างกันอย่างนี้ อดีตมันยังไม่มีประกาศกองทุน อี ที เอฟ ถูกไหม Spot อี ที เอฟ ยังไม่มี แต่ปัจจุบันมันมีแล้ว Volume Trade มันจะมากกว่าเดิม ฉะนั้นสำหรับผมระดับ FOMO มันจะสูงขึ้นครับ ระดับการ FOMO จะสูงขึ้น จะไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนี้ เงินจะมากขึ้น คนรู้จักคริปโตมากกว่าเดิม เงินมันมากขึ้นครับ คนเริ่มรู้จักคริปโตมากขึ้น ปัจจุบันตอนนี้คนแน่แน่นอนครับว่าตอนนี้คริปโตเนี่ยเป็นที่เป็นอะไรก็ตามที่ทุกคนแทบจะรู้จักกันหมดแล้ว แต่ถ้าวัดกันจริงๆแล้วจากเมื่อก่อนในช่วงนี้ครับ เมื่อประมาณปี สองพันสิบ ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยนะครับ ยังไม่ยังยังไม่ยังไม่อันนี้เลยครับ เหมือนกับว่าเคสนะครับที่จะเกิดขึ้นหรือว่าคนคนที่ใช้งานอ่ะอาจจะยังน้อยกว่าด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้นถ้ากับว่าถ้ากับว่าในช่วงเนี้ยนะครับ ถ้าลองวัดกันจริงๆแล้วเนี่ย ก็เลยทำให้ผมมองว่าราคาในช่วงนี้การ FOMO จะมีการมีความรุนแรงมากกว่า เพราะว่าผู้คนที่มาลงทุนมีมีมากกว่าเดิม ฉะนั้นโอกาสที่ราคา Bitcoin จะสามารถ all time high ได้ในช่วงนี้ไหมจริงๆแล้วเนี่ย มีสูงเหมือนกันครับ มีสูงนะ ก่อน halving ด้วยซ้ำเพราะว่ากว่ากว่าจะ halving เนี่ย ก็คืออีกประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าๆใช่ป่ะวันที่สิบ สิบเจ็ด เมษายนตอนนี้มันแค่เดือนกุมภาพันธ์เองอะอีกหนึ่งเดือนเต็มๆอ่ะอีกหนึ่งอีกหนึ่งเดือนครึ่งอ่ะกว่าจะ halving อ่ะ ฉะนั้นผมก็เลยมองว่าราคา Bitcoin มีโอกาส all time high นะ อีกอย่างหนึ่งทุกคนมาดูตรงนี้ ผมเปิด week ก่อน ทุกคนดูครับ มันสร้าง demand week มาใหม่ครับ โอ้โห แล้วถ้าใน week นี้นะ ผมบอกเลยนะครับว่าใน week นี้อีก ห้า วันเนี่ย อีกกับอีก สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bitcoin สามารถที่จะปิด week นี้นะครับ ปิดเต็มแท่งได้ โอ้โห โอกาส all time high นี่จะสูงมากยิ่งขึ้นครับ ฉะนั้น ห้า วันนี้รอจับตามองครับว่าปิดเต็มแท่งได้ไหม ถ้าปิดเต็มแท่งได้เมื่อไหร่นี่ โอ้โห บอกเลยครับว่าเดือดแน่ๆนะครับ เดือดแน่ๆ เพราะปิด demand สร้างอย่างใหญ่ไปเลย และประเด็นคือปิด demand ไว้ในตรงไหนรู้ไหมฮะ เอาไว้ตรงบริเวณแนวรับที่สำคัญมีระยะสำคัญครับ ฉะนั้นต่อให้ราคา Bitcoin เนี่ยวิ่งขึ้นไป แล้วย่อลงมาถ้าไม่หลุดนะครับ ผมบอกเลยครับว่าดีด all time high ครับ ดีด all time high ฉะนั้น ห้า วันนี้นะครับในสัปดาห์นี้เป็นอะไรที่น่าจับตามองกับตลาด Bitcoin มาก ๆ เลยนะครับ ตลาดคริปโตมาก ๆ เลย ทุกเหรียญหลาย ๆ เหรียญจะเกิดการจุดพลุกันมหาศาลเลยตอนนี้คือไล่เรียงไปเลยนะครับ ล่าสุด เอส ซี นะครับที่ดีดไป มีโคติดีดไป มีเดนนะครับ มีอะไรอีกอะหลายหลากหลากหลายเหรียญทีต้าก็ดีดแล้วนะครับเมติกมาแล้วนะครับดอทมาแล้วแซนมาแล้ว Ethereum นะครับจะ all time high อีกนะครับ ฉะนั้นคือตอนนี้นะครับใครก็ตามที่ถือเหรียญอะไรอยู่ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ตอนนี้จับตามองให้ดีแล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนนี้ Ethereum นะครับ โอ้โห โอกาส all time high นะครับ พอๆกันกับ Bitcoin เลยนะครับ ซึ่งอาจจะมีมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้เพราะว่าก็ใกล้แล้วนะฮะ ใกล้แล้ว แต่มีความต่างนิดนึงนะ Ethereum นะครับ มีความต่างนิดนึงตรงที่ Ethereum เนี่ยมันมี มันยังเหลือสองโซนนัยสำคัญ แต่ว่า Bitcoin มันเหลือแค่โซนเดียวนัยสำคัญ ฉะนั้นตอนนี้นะครับก็คืออย่าง Ethereum มันเหลือสองโซนนะครับ ก็ยังคิดไว้ว่า Ethereum เนี่ยจะวิ่งขึ้นไปทำหัวเท่าหรือเปล่า ด้วยซ้ำนะ หัวเท่าคืออาจจะเท่าเดิมประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันหกร้อย แล้วร่วงเลยไหม หรืออาจจะวิ่งขึ้นไปที่ประมาณ สี่พันสองร้อย สี่พัน สี่พันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ร่วงหรือเปล่านะครับ ในช่วงประมาณนี้ แต่ตอนนี้นะครับสัญญาณนะครับหลายๆเหรียญนะครับ ไม่มีท่าทีว่าจะลงเลยนะครับ ไม่มีท่าทีว่าจะลงเลย ใครที่จะ short ใครที่จะตั้งใจจะ short นะครับ ตอนนี้ไม่ควรอย่างยิ่ง ทุกเหรียญเลยนะครับ ไม่ควรอย่างยิ่ง ยังไม่ใช่เวลา short นะฮะ ตอนนี้มันเป็นเวลาของความ FOMO ครับ ฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยจะ FOMO เข้าตามไหม แต่ซึ่งผมคนนึงแล้วครับ ผมไม่ FOMO แล้วนะครับ เพราะว่าผมอ่ะเป็นจุด เป็น เป็นช่วงที่ผมจะต้อง take profit แล้วนะครับ เป็นช่วงที่ผมกำลังจ่อจะ take profit แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ altcoin season มาแล้วนะครับ altcoin season มาแล้ว เราจะเห็นเหรียญหลายๆ อันจุดพลุถูกไหมนะครับ ฉะนั้นนี่ก็คือเป็นนะครับ บทเป็นอันหนึ่งแล้วกันเนาะที่อยากจะให้แนะนำกับทุกคนแล้วกัน ฉะนั้นสรุปแล้วผมนะครับ ยังสันนิษฐานนะครับว่าเป็นอันนี้เป็นมุมมองส่วนบุคคลนะว่ายังราคา Bitcoin มีโอกาส all time high สูงนะครับมากๆเลยนะครับผมถ้าอีกห้าวันนี้เดี๋ยวเราดูผลว่าเป็นยังไง ถ้าห้าวันนี้ปิดโอ้โหแข็งเป๊กเลยนะครับ week ด้วยนะครับ week ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวรอดูกันนะฮะแล้วก็อีกสองวันนี้ปิดมันด้วยโอ้โหเป็นอะไรที่เดือดจัดเลยนะครับถ้าสองวันนี้นี่ปิดมันเต็มแท่งเขียวได้นี่ถือว่าวิ่งมาปิดเต็มแท่งในบริเวณโซน supply มันเลย เดือดสุดๆแล้วฮะตอนนี้นะครับฉะนั้นก็คำว่าเดือดในที่นี้ของผมไม่ได้หมายถึงให้ผมผมให้ทุกคนซื้อนะนะฮะก็อันตรายนิดนึงแล้วกันอันตรายอันตรายเลยถ้าใครจะซื้อช่วงนี้นะครับนะถ้าจะซื้อช่วงนี้ผมแนะนำให้ลองไปดูเหรียญเล็กๆแล้วกันนะครับแต่ผมอาจจะยังไม่ได้บอกโพยเหรียญเนาะหรือว่าใครอยากจะได้ความรู้นะครับเพิ่มเติมก็สามารถทักแอดมินได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับใครที่แบบอยากจะเข้ามาในกลุ่มพูดคุยแชร์ไอเดียต่างๆนะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาในกลุ่มนะเพื่อแบบขออยากรู้แชร์ไอเดีย take profit ตรงไหนยังไงเทรด spot นะครับเทรด future นะครับหรือว่าอะไรก็คือเป็นองค์ความรู้แล้วกันเนาะนะครับแต่เพราะว่าผมอ่ะให้ความสำคัญกับความรู้เป็นอันดับที่หนึ่งเลยเพราะว่าความรู้นี่แหละที่ทำให้เราสามารถทำกำไรได้ผมขอบคุณองค์ความรู้ของผมมากๆเลยนะที่ผมมีนะครับที่มันทำให้เราสามารถที่จะได้กำไร นะครับ เมื่อก่อนก็ได้กำไรอยู่แล้ว แล้วก็มีขาดทุน แต่ปัจจุบันตรงนี้คือโอกาสในการขาดทุนเราลดลงแบบเยอะมากๆเลยนะครับ มีแต่โอกาสในการทำกำไรที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงมันลดลงอย่างมากเลย เพราะว่าเรามีความรู้ที่สูงขึ้น ฉะนั้นผมก็เลยให้ความสำคัญกับความรู้มากๆเลยสำหรับใครที่แบบอยากได้ความรู้เทคนิคการเทรดต่างๆ ก็สามารถที่จะสอบถามแอดมินได้ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นเข้ากลุ่มแชร์แชร์แผนเทรดหรือแม้กระทั่ง ทักมานะครับ เพื่อแบบอยากจะเรียนคอร์สเรียนนะครับ หรือว่าอยากจะได้เทคนิคการเทรดก็สามารถที่จะทักมาได้เช่นกัน โอเค อันนี้ก็สรุปประมาณนี้แล้วกันเนาะในตลาดคริปโตนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะนะครับว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ทุกคนรอราคาไหนกันบ้างนะครับในการ take profit นะครับ คิดว่า Bitcoin จะวิ่งไปที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ทุกคนลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ แล้วมาดูกันว่ามันจะไปถึงจริงไหมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามเนาะนะครับ ใครไม่อยากไม่ไม่อยากพลาดนะครับ คลิปถัดไปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพราะว่าเดี๋ยว YouTube จะได้เด้งแจ้งเตือนท่านนะครับ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆที่ผมจะมาให้กับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.